Sport Idol.
Fisherman's Friend กลิ่น citrus เปรี้ยวเข้มสดชื่นจากอังกฤษ สนับสนุนโดยพูม่า
อะดรีนาลีนคุณจะต้องพุ่งพล่าน
ความสนุกสนานเร้าใจกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
กับ Sport Idol
ไอดอล แน่นอนฮะวันนี้เนี่ยโหเห็นลูกเทนนิสเยอะๆแบบนี้เนี่ย
มาซ้อมตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
เนี่ยรอแขกรับเชิญ
ครับ
ผมโทรไปแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าเขาตีเทนนิสเก่งมาก
แล้ว
อยากจะเจอเหลือเกิน
เราก็อยากเจอนะ
ไอคนที่มันเก่งๆมันต้องเจอพวกเรา
แต่แขกรับเชิญวันนี้ต้องบอกว่าเขา perfect มากๆเลยนะ
เธอเป็นยังไง
โอ้โหร่างกายนี่เขาแบบว่าอื้อหือ perfect man
หุ่นเป็นไง
สุดยอด
ดังหรือเปล่า
ดังมาก
เล่นละคร
หลายเรื่อง
เล่นละครแล้วร้องเพลงได้ไหม
ออกอัลบั้ม
เฮ้ย
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
บางคนบอกว่าเขาคือซูเปอร์สตาร์
ขนาดนั้นเลยเหรอ
yes
อยู่ในวงการมากี่ปีละ
โอ้โห ถ้านับแล้วประมาณ ยี่สิบ
ใครอะ
คุณเต้นันทศัย
คุณเต้นันทใส ผมเคยเจอเขาตัวเล็กๆบางๆหน้าตี๋เหมือนคนขายยาเภสัชกรตามห้างร้านยาเล็กๆตีๆขาว
เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
ๆฮะ เปลี่ยนไปแล้วเหรอ
เปลี่ยนไปแล้วครับคนคนนั้นเนี่ยเขาเลิกแล้วแก๊งแก๊งกองแก๊งกองแก๊งเดี๋ยวนี้
เออ
อย่างนี้เลย
บึกเลย อยู่ไหนนัดอยู่ไหน
นัดไว้แล้วตรงนี้ที่สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ
อย่า
สวัสดีครับ ผมเต้นันทศัยพิสญบุตรกับ Sport Idol
และตอนนี้ครับไอดอลอยู่กับเราเรียบร้อยนะครับกับช่วงสปอตไลท์นี่
สดไล
พี่เต้นันทสายสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดี
ับ
สวัสดี
ครับเต้
โอ้
ครับ
ครับ
โห
สวัสดีครับผม
เฮ้ย
หล่อเท่ขึ้นเยอะเลย
โอ้โห
สมัยก่อนโอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
รูปร่างแบบว่าผอม
ครับผม
เออ เดี๋ยวก่อนนะเต้ บี เค เค ผมจำได้เพราะว่าผมโตมากับเพลงของเขา
โอ้โห
ๆจริงอ่ะ
จริงทำไมต้องรักเธอ
โอ้โหนี่ของจริงนี่ค่ะ
ส่งไม่ธรรมดา
ไหนขอ
ทำไมต้องรักเธอ ทำไมต้องผูกพัน
อัปเดตผลงานตอนนี้ดีกว่า
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างเออตอนนี้
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ก็มีละครครับผม
ครับ
ครับ
กำลังถ่ายทำละครอยู่สองเรื่องนะครับก็เรื่อง
เรื่องอะไรบ้างครับพี่
ยอดชายนายตุ๊กตุ๊กครับ
ยอดชายนายเป็นตุ๊ด
ครับ
นาย
ว้าย
ไม่
ตุ๊กตุ๊ก
อะ
นายตุ๊กตุ๊กเรื่องนี้เล่นกับคุณตะวันด้วยเล่นกับเติ้ล
ตุ๊กตุ๊กเออ อ๋อคุณตะวัน
อ๋อ
เล่นกับเติ้ลครับ
เล่นกับเพื่อนสนิทกัน
เออ
ใช่ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องหางเครื่องครับ
เลยอ่ะ
พี่เต้เข้าวงการมาได้ยังไงอะ
อ่
อืม
มาจากอะไรมาจากการเป็นนักร้องก่อนหรือเดินแบบหรือว่า
า อ่า
ย้อนหลังไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ประกวดย้อนหลังไปนิดนึง
ประมาณเท่านี้
เฮ้ย
ขอบคุณ
ครับ
ประมาณนั้นเลยอะแต่พี่ดูเด็กมากอะคือเข้าวงการมาได้ยังไงพี่เต้
ครับ โอ้ยขอบคุณมากครับ อ่าเริ่มจาก ถ่ายโฆษณาก่อน
ถ่ายโฆษณาก่อน
ครับผมโฆษณานมเปรี้ยวดัชมิลครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นทางดัชมิลเนี่ยเขาจัดการประกวด Dutchy Boy and Girl ขึ้นมา
ครับ
ปีปี
ปี หนึ่งหนึ่ง
รุ่นแรกเลยเนี่ย
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับรุ่นผมเนี่ยเป็นรุ่นที่มีการ
เฟิร์ชหากัน
ประกวด ปีแรกแต่เอาจากการประกวดห้าคนแต่งตั้งสองคน
ครับ
ครับ
ผมเป็นหนึ่งในสองคนที่แต่งตั้ง
โอ
โอ้โห
ค้รับผม
ผลงานสร้างชื่อดีกว่า
ครับ
ที่ทำให้ทุกคนรู้จักว่านี่คือเต้
อันไหนที่มัน
บี เอ เค นี่คือเต้นะสาย
เออ
อ่าก็ก็คงจะเป็นเพลงนะครับ บี เค เคนะครับ
อืม
อืม
คือทำให้คนรู้จักเรามากที่สุด
มากขึ้นไปไหนคนก็จำได้
มากที่สุด
เออเต้เต้อย่างงี้
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้พลิกผันมาเล่นละคร
อืม
ละครเรื่องแรกของผมเนี่ย เรื่องหน้าต่างบานแรก
โอ้โห
อื ม
ตอนนั้นเล่นนางเอกผมคือคุณพลอยเชอร์มาน
โอ
ยัง้ใสเลยอ่ะ
สมัยสมัยไอทีวี
นานมาก แสดงเรื่องของการดูแลตัวเองนี่ของเต้ดีมาก
สำคัญ
ครับ
ใช่
แสดงว่าเห็นบอกเล่นกีฬาตั้งแต่เด็ก
ครับผม
กีฬาอะไรที่ถนัดที่สุด
ฟุตบอลกับเทนนิสครับสองอย่างนี้
คือเรียกได้ว่าเก่งเลยไหม
เรียกได้ว่า ไม่ไม่เก่งครับแต่ว่าไม่แพ้ใครดีกว่า
เขาโดดเด่นมากนะเขาไม่ใช่แค่ดาราหน้าขาวแล้ววิ่งไปให้หญิงกรี๊ด
คือไม่ใช่มันเป็นไม้ประดับไม่ใช่ไม้ประดับ
ไม่ใช่ ทักษะเขาเรียกไม่ธรรมดาตอนนั้นเขามีพี่จอนบาโวมีน้ำระพีมีแบบโอ้หลายคน
อ๋อ อ๋อ ฟุตบอลแมตช์หนึ่งผมขอเล่าได้ไหมฮะ
ครับ
อืม
คือเป็นแมตช์ที่ผมประทับใจมากที่สุดซิเนนซีดานมา
มาเมืองไทย
มามาแข่ง
อืม
ที่เชียงใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็เขาเอาดาราฟุตบอลทั่วเอเชียเนี่ย
เออ
อืม
มารวมมารวมกันผมได้เป็นหนึ่งในดาราที่ไปแข่งด้วย
มารวมกัน
อืม
โอ้
นะครับแล้วก็ผมทำประตูได้ด้วย
เอ
โอ้ย
แล้วโกคนนั้นคือโกทีมชาติสิงคโปร์ครับ
๊ะ โอ้โห
โดน โดนซัดโดยเต้ครับ
คือไม่ได้คุยนะ
เต้ บีเค เค ซัดโกทีมชาติสิงคโปร์เข้าไป
นี่นี่คือเป็น
อันนั้นเป็นแมตช์ที่ผมประทับใจมากแมตช์หนึ่ง
แล้ว
มาเข้าถึงคำถามประจำรายการดีกว่าครับ
ครับ
ได้เลยครับ
ไอดอลครับ Sport Idol เนี่ยพี่เต้ก็ต้องมีไอดอลในเรื่องการใช้ชีวิต
ครับผม
ใครเป็นแรงบันดาลใจ
หรือเรื่องเออ
อ่
นะครับ
หรือเรื่องการ
า
หรือเรื่องกีฬาก็ตาม
ทำงาน ได้เลย
อ่าอ่าผมชอบราฟาเอลนาดาล
ราฟาเอลนาดาล
อืม
นักเทนนิส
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 ครับผม
คอร์ดดิน คอร์ดดินเขาแชมป์คอร์ดดิน
เขาเป็นราชาราชาคอร์ตดิน
คอร์ดดินนี่จับกี่นิ้วครับผม
ครับ คอร์ดดินก็มีเอมิเนอร์บี
อ่าไม่ใช่กี ไม่ใช่กีตาร์ครับ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่พื้นเขาเป็นดิน
ใช่ครับคอร์ตเทนนิสครับที่
อ๋อ
ทำไมถึงชอบนาดาวครับ
เรารู้กันผมชอบนาดาลเพราะว่าคือ เขาเป็นคนมีความมุ่งมั่นกับเกมมาก
อืม
สมาธิสูง
อืม
คืออยู่ในเกมเนี่ยเขาเต็มที่กับเกมเขามีสมาธิ
อืม
แต่พอออกมาเนี่ยบางทีเขาเป็นอีกคนเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ
เออ
อืม
friendly แต่พอในเกมเขาแบบ
friendly ดูดุดันเลยอ่ะ
ดุดัน
ดุดันจริงจัง
อืม
ครับผม
การใช้ชีวิตอะพี่
การใช้ชีวิตเหรอครับ เป็นไอดอลของผมอีกคนนึงคือคุณพ่อของผมเลย
ครับ
อืม
นะครับ คุณพ่อผมต้องบอกก่อนคุณพ่อผมเป็นนักเทนนิสแชมป์ประเทศไทย
เฮ้ย
แต่เป็น senior นะครับรุ่นรุ่นอาวุโส
อ้าวเราไม่เคยรู้เลยนะ
เออเราไม่รู้เลยอ่ะ
ครับผม
นี่หรือเปล่าครับทำให้เต้ชอบเทนนิส
คุณชอบตีเทนนิสป่ะ
ถูกต้องครับ แล้วสมัยก่อนตอนที่พ่อคุณพ่อผมไปแข่งทั่วประเทศเนี่ยผมตามมาตลอดเลย
ครับ
ตามข้างสนามไปดูไป
อืม
ดู
เชียร์ไปอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเต้ไม่ได้เข้าวงการบันเทิง
มันทำให้เราซึมซับไหม
ผมเป็นนักกีฬาไปแล้ว
เต้คือนักแข่งของเอ่อที่คู่แข่งกับพาราดอนสี
<laughs> ผมจะบอกอยู่เหมือนกันครับ
โอ้
ถ้าเกิดผมไม่ได้เข้าวงการผมคงเป็นนักกีฬาประเภทใดประเภทหนึ่งไปแล้ว
จริงป่ะ
อืม
พูดถึงของ light บ้างสิ่งของสุด
เออ
light
เอาจริงต่างหูผมเนี่ยผมต้มหูเนี่ยเอาจริงนะ
เออเออเออ
เออเหรอ
ผมใส่ทุกวัน
มีไหมที่แบบว่าผมผมเป็นถ้าชุดนี้ต้องเป็นต่างหูสีนี้
อืม
เปลี่ยน
อ๋อเลือกสีด้วย
เอาเลือกเหรอ
เออเลือกสีใส่สูทแล้วก็เป็นต่างหูดำหรือพี่ได้เลย
ไม่ไม่ เอาไม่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 
ต้องเป็นชุดนี้ด้วยไหมครับ
ชุดนี้ผมจะใส่ชุดนี้ตลอดนะอีกอย่างหนึ่งคือเป็นแฟนเขาจัดให้
อ๋อมีแฟนคลับ
แฟนผมเนี่ยแหละ
อ๋อ
อ๋อแฟนจัดให้
อ๋อ
แฟนเขาซื้อให้
เออเป็นของวัน
อ๋ออันนี้
ผมก็ใส่มาตลอด
เกิดเป็นปีใหม่เป็นอะไรเงี้ย
เออแสดงถึงความรักนะ
ใช่แล้วผมใส่มาสิบกว่าปีแล้วด้วยครับ
โอ้โห มีแฟนมาสิบกว่าปีแล้ว
status หัวใจ status หัวใจเลย
เออ
คือทุกคนนะคือพี่เต้คบคนนี้สิบกว่าปีเลยเหรอ
สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้ย
เขาทนพี่ได้ยังไงครับพี่
ขอบคุณมากครับ
เอ้ยอะไรก็หล่อขนาดนี้ firm ขนาดนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคือคบมาสิบกว่าปีเหรอ
ครับผม
โอ้เป็นไงคบนะคนนี้
สุดยอด
แน่นอนจริงๆนะเอาละครับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่เต๋าสมชายด้วยนะครับผม
อ่าไม่ใช่
ก็
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เพลงครับ
เฮ้ยพี่เต้นันทศัย
อย่าเพิ่งไปไหน
ครับผม
ช่วงหน้าเนี่ย เห็นบอกว่าคุยตีเพนนงเทนนิสโอ้โห
พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ครับ
อ่ะ
พี่ชายผมดูใส่เสื้อมาก่อนนี่นี่
แม็กแอนโล
แบนโล
ครับ
ตาของเท้า
ครับ
ไม่ใช่ล็อกแอนโล
อ๋อ
โอ้ยเฮ้ยขำเลยเนี่ยขำเลยเนี่ย
อยู่ อยู่ลำบากแล้วโอ้โห
เฮ้ย
จอห์นแม็กแอนโล
โอ้ย
โอ้ยจอห์นแม่โลมีแถวแถวด้วยเบรกหน้านะครับเราจะดูครับว่าคุณเต้จะตีเทนนิสได้เก่งขนาดไหนเขาบอกว่าเขาช้อบเทนนิส
โอ
โม
ครับผม
ดูสำอาง
นะครับเขาบอกเขาเคยเป็นทีมของโรงเรียน
โม
ครับ
เคยเจอกับพี่เบิ้ม
ครับผม
วันนี้เจอพี่ใจแอนบ้างแหละ เจอพี่เบิ้มไปแล้ว เจอพี่ใจแอน
ใหญ่กว่าพี่เบิ้ม
ใหญ่กว่าพี่เบิ้มอีก
เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าช่วงหน้าพวกเราเป็นไงกันบ้างสักครู่กลับมาหลังโฆษณาแป๊บเดียว
Sport Idol. Sport Idol.
Fisherman's Friend กลิ่น citrus เปรี้ยวเข้มสดชื่นจากอังกฤษ สนับสนุนโดยพูม่า
มาดูกันครับว่าเต้ที่กล้ามเขาใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยจะตีเทนนิสเก่งแค่ไหนครับกับช่วงนี้ครับช่วง Sport Show
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมรู้จากหน่วยก้านของพี่เต้ บี เค เค เนี่ย
ครับ
เด็ก
เด็กๆ
ไม่เท่าไหร่
ๆถ้ามาเจอกับผมและพี่โจมมันจะดูแบบ
มืออาชีพ
มัน
professional
เดี๋ยวพี่ก็จะเสียใจกลับไปร้องไห้อีกว่า
เสียใจและเสียฟอร์ม
เออต้นพี่
ใช่
คุยไว้เยอะ
โจมใช่เอางี้วันนี้เนี่ยผมมีอีกหนึ่งท่าน
ครับ
ครับผม
ซึ่งเขาเป็นศิษย์คนที่สามร้อยหกสิบห้าของผมเอง
ครูแท็กนี่เหรอครับครูแท็กเป็นครูที่สปอร์ตสปาแห่งนี้นะครับสอนเด็กๆที่นี่สำหรับการตีเทนนิสนะ
โอ้โห
อ่ะสวัสดีคุณแต๊กกันก่อนสวัสดี
ครับในช่วง สวัสดีครับครูแท็ก
สวัสดีครับ
ครับครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครูแท็กนี่เหรอเป็นศิษย์คุณ
คือ ผมบอกเลยนะฮะวันนี้ก่อนที่จะถ่ายทำเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วไปคุกเข่าที่หน้าบ้านของผม
ไปขอเป็นศิษย์ของต้น
ผมขโมยไม้เทนนิสแล้วเขาไปแอบอยู่ใต้รถกระบะพ่อผมครับผม
ครูแท็กมาทวงคืน
ครับผม
ขอบคุณมาก
อีกแล้วเหรอครับ ขโมยของเขาทุกที่เลยนะครับ อ่าเพราะอย่างนี้วันนี้เนี่ยช่วง
เอางี้
Sport Show เนี่ย
อืม
ครับ
ผมก็อยากจะดูเชิงก่อน
อืม
อยากดูเชิงของเต้เขาคุยไปเยอะว่าเขาเก่งมาก
พอได้พอได้อยู่
นาดาวเนี่ยเป็นแบบว่าศิษย์ของเขาอีกที
เป็นไอดอลของผม โอ้โห
นะครับ
นาดาว
ขนาดนั้นเลยครับ
ผมจัด
นาปังเจอเลย
นาปีมาเจอโอ้ยอุตส่าห์ปูไว้มาเก็บของเขาทำไมเนี่ย
คนนี้ เอาเหรอโอ้ขอโทษ
แหม
เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่าวันนี้พี่เต้กับครูแต๊กและต้นกับพี่โจมตากล้องชื่อไอ้แบงค์นะครับผมพี่แมนนะครับผมไอ้โจ๊กนะครับผม
โจ๊ก
ครับผมขอบคุณมากครับ
เกี่ยวอะไรด้วยครับที่พูดมาเนี่ย
ผมอยากจะพูดชื่อทุกคนที่อยู่ในนี้
มีให้เครดิต
ให้เครดิต makeup ของเราเป็นตุ๊ดมวยไทยนะครับชื่อพี่หนุมานนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าวันนี้เป็นไงไปลุย
ว้าว
It's getting around to get to the Spanish smart. อาจารย์ครับ
ดีนะเบาๆ
โทษทีเขาเป้าเลยอ่ะเฮ้ย
บอกให้ใส่ที่จับมาด้วยวันหลัง
จุกจุกจุก
ในช่วง Sport Show เห็นไปแล้วนะครับว่าเต้นี่เขาไม่ธรรมดาจริงๆ
โอ้โห เฮ้ยพี่จะเก่งอะไรนักหนาเนี่ยชีวิตเนี่ย
พอได้อยู่ครับ
ครูแท็กถ้าให้เต้เนี่ยเต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบได้
เก้าคะแนนเลยครับ
โอ้โห
คือถ้าสิบ สิบคะแนนเนี่ยมีคนเดียวที่ทำได้คือนาดาล คนนี้ลองลงมา
วันนี้ อ่ะก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณก่อนขอบคุณคุณแท็กสปอร์ตสปาด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณแท็กครับใครอยากจะมาเรียนเทนนิสก็มาที่สปอร์ตสปาได้นะครับตั้งแต่เด็กๆยันโตครูแท็กรับสอนหมด
เชิญได้เลย ติดต่อคุณแท็กได้เลยนะครับ แน่นอน เอางี้เบรกหน้าเนี่ย
ครับ
หลังจากที่ครูแท็กสอนพวกเราแล้ว
ครับ
เดี๋ยวครูแท็กก็นั่งสังเกตการณ์
ครับ
ผมกับพี่จมจะปากเอง
ได้เจอของจริง
ถึงถึงคิวคุณแล้ว
ได้เจอของจริง
ไอ้เรื่องก้าวที่ให้เนี่ย
ครับ
ผมบอกเลยพี่เต้
ครับ
ผมเกิดมาเพื่อฆ่าเลย
โอ้โห
เกิดมาเนี่ยคาบไม้เทนนิสออกจาก ท้องแม่เลย
แม่นี่ปวดแทบตายเพราะออกมาแนวขวางไม้เทนนิสใหญ่มากครับผม
ครับผม ฮะคนนี้เลย
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าช่วงหน้าผมกับพี่โจมและพี่เต้จะเป็นอย่างไรกันบ้างพักกันแป๊บเดี๋ยวกลับมาหลังโฆษณาครับ
Sport Idol. Sport Idol.
Fisherman's Friend กลิ่น citrus เปรี้ยวเข้มสดชื่นจากอังกฤษ สนับสนุนโดยพูม่า
เอาละครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีมาแล้วนี่ไม่ใช่ศึกแห่งศักดิ์น้ำมันแน่นอนนี่เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีการแข่งขันในครั้งนี้พี่ชายของผมครับซึ่งผมไว้ใจเขามากคุณโจมสุกลจะเจอกับพี่เต้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เราจะปราบแขกรับเชิญอยู่หรือเปล่าพร้อมแล้วแล้วก็ let's go
ชอบให้เราเสียหน้าเหลือเกิน เคยตีเทนนิสที่ไหนล่ะ เด้งสองที ไปตีแบตหรือไปตีอะไรวะเนี่ย ฟาดตีแบตจะได้ เฮ้ย เฮ้ย
เอางี้
ครับต้นว่าไง
ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยพี่
ครับ
โอ้โหเหงื่อไหลใครย้อย
คือพี่พี่ไม่อยากเอาชนะเขา
ไม่ใช่หรอก
คือถ้าพี่เต็มที่เขาก็เขาก็เสียใช่ไหมเอางี้เราเปลี่ยนกติกา
คืออย่างนี้ อย่าไปพูดเลยภาพมันฟ้อง
ห้ามฟ้องเลยเหรอ
เราสู้ไม่ได้หรอกพี่
โอเคโอเค
เอาอย่างนี้กติกาเปลี่ยนครับคุณผู้ชมครับเราจะแข่งขันกันนะฮะ
ครับ
ให้ลูกเทนนิสเนี่ยมาโดนกรวย
ครับ
ของเราเนี่ยกรวยไหนก็ได้แต่ของพี่เต้ต้องระบุกรวยว่าอยากจะโดนกรวยไหน
ครับ เรากำหนดเขาเลยอันกลางเขาต้องโดนอันกลางอันเดียว
เออ ใช่เดี๋ยวเราบอกกติกาทีหลังก่อนอื่นเติมความสดชื่นก่อนฟิชแมนเฟน โอ้ร้อนเลย
ขอความมั่นใจหน่อยขอขอความมั่นใจเพราะว่าเมื่อกี้แบบเหนื่อยมากอะแล้วต้องการความสดชื่นมาก
โอเคพร้อมยัง
พร้อมไหมพร้อมไป
ลุย
กระเด้งโดนก็ได้นะ
ยากว่ะ
ลูกที่สองอ่ะ เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ยา มันยากอย่างงี้วะ
โอ้ยต้องให้ถึงมือ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
ย โอ้
โอ้ยชูจี้
ย
ลูกสองอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห ยอดเลยนี่ เย้โอ้ย เดอะฮักกันชัดแม่งกินผักขมหรือเปล่าเนี่ย
Fisherman Friend กลิ่น citrus เปรี้ยวเข้มสดชื่นจากอังกฤษ สนับสนุนโดยพูม่า
เป็นไงสู้ไม่ได้
Mission วันนี้เป็นไงครับ
Mission complete โอ้โห
เขาเขาเจ๋งจริง
คือเมื่อกี้ที่ท่าดีใจพี่ตกใจนึกว่าเดอะฮักเข้าสิงนะฮะ
โอ้โหคิดเต็มเหนียวมากครั
โอ้โห
โอ้โห
บ
ว่ากว่าจะโดนนี่มันก็ไม่ใช่ง่ายนะ
ใช่
โอ้โหครับผม
คือเราก็หาพยายามโกงแล้วนะครับ ว่าให้ตีใกล้ใกล้ๆจะได้โดนกลวยก่อนเขา
เออไม่ได้
ก็ไม่โดน
เอางี้บทลงโทษวันนี้เนี่ยผมกับพี่โจมจะยืนอยู่นิ่งเลยให้พี่เสิร์ฟลูกอัดมาเลย
ครับ เฮ้ยเอาจริงเหรอ
จริงเดี๋ยวผมสบายแล้ว
กี่ลูก
สิบลูก
อ่ะไม่โดนก็ถือว่าไม่
ไม่โดนไม่เป็นไร
อ่า
ถ้าโดนถ้าโดนแล้วจบเลยหรือว่าต้องให้ครบสิบ
ใช่ ต้องให้ครบสิบ
โอ้โห
ครบสิบ
ยากขอให้ยากเหมือนกลวยเมื่อกี้
เออขออย่างกันอ่ะวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับแขกรับเชิญของคนพิเศษของเรานะครับไอดอลของเราในวันนี้ขอบคุณพี่เต้ครับ
ครับ ครับ คร
ขอบคุณ
ขอบคุ
ับขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมั
ณครับขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้านะครับแขกรับเชิญจะเป็นใคร
แล้วกีฬาจะเป็นอะไร
ความสนุกสนานจะมากแค่ไหนติดตามในครั้งหน้า
ครับ Sport Idol
ไอดอลไปไปอย่าอย่าโมเก๊กไปให้เขาซ้อมไป
แพ้เขาอีกแล้ว
แพ้อีกแล้วเล่นอะไรก็แพ้
ฟิ ชิมันเฟรนกลิ่น citrus เปรี้ยวเข้ม สดชื่น จากอังกฤษ สนับสนุนโดยพูม่า
เจ็บจริง แล้วไปท้าเขาทำไม
เอาเรื่องจริงเจ็บไหม
เจ็บจริง
อ่ะแล้วมันไม่บอกอ่ะ
เอาก็ไม่รู้ก็นึกว่ากล้า
โอ้ my god ขอหนักๆของจริง แรงๆครับผม
โอ้ my god โอ้ my god เจ็บมาก โอ้ยเจ็บ โอ้ my god
Sport Idol.